เมื่อเวลา หนึ่งนาฬิกาสามสิบนาที วันที่ สิบเอ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เจ้าหน้าที่ตำรวจ สภ.เมืองสมุทรปราการ ได้รับแจ้งมีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนราวเหล็กกั้นเกาะกลางถนน มีผู้ได้รับบาดเจ็บบนถนนสุขุมวิท บริเวณฝั่งตรงข้ามโรงเรียนเสงี่ยมพิทยานุกูล ตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หลังรับแจ้งจึงพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กู้ชีพโรงพยาบาลสมุทรปราการ และเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ชีพเทศบาลนครสมุทรปราการ เดินทางตรวจสอบที่เกิดเหตุ บนถนนเลนขวาพบนายภาคภูมิ เต็งเติมบุญ อายุ สามสิบสาม ปี นอนหมดสติอยู่บนพื้นถนน มีแผลฉีกขาด เป็นแผลฉกรรจ์ที่แขนซ้ายเกือบขาด เจ้าหน้าที่ให้การช่วยเหลือปฐมพยาบาล ก่อนเร่งนำส่งโรงพยาบาลสมุทรปราการ ใกล้กันพบหมวกกันน็อกแบบเต็มใบตกอยู่ ห่างออกไปไม่ไกล พบรถจักรยานยนต์ไฟฟ้ายี่ห้อ เอสเซมโม บิลล่าจี สีขาว เลขทะเบียน หก ขอไข่รอเรือ สามเก้าสามเจ็ด กรุงเทพมหานครจอดอยู่ ได้รับความเสียหายเล็กน้อย จากการสอบถามนายไกด์อายุ สิบเจ็ด ปี ผู้เห็นเหตุการณ์ เล่าว่าคนเจ็บขี่จักรยานยนต์ออกมาจากซอย จอดติดไฟแดงอยู่กับตน พอไฟเขียวเขาได้ขี่รถแซงตนขึ้นไป ตอนแรกเขาขี่อยู่เลนกลาง แล้วจู่ๆเขาก็เซไปทางขวา พุ่งชนที่เกาะกลาง ไถลไปกับที่กั้น ก่อนจะล้มลงไปนอนบนถนน ตนจึงรีบจอดรถลงไปดู พร้อมโทรแจ้ง หนึ่งหกหกเก้า
ตัวถลายยาวไปเลยครับ
คือเขาขับขับมาจากไหน เราเราเห็น
เป็นแพร่กษาครับ
เขา
เส้นแพร่กษาแล้วก็เลี้ยวเข้ามาทางนี้
ครับผม ใช่ครับตอนแรกเขาอยู่เลนกลางครับ
อยู่เลนกลาง
เหมือนเหมือนเขาหลับในครับเขาก็ขับไปชนแล้วเขาก็
ชนเกาะไอชนที่กั้นเกาะกลางเนาะ
ถลาย ใช่ครับ
แล้วก็ถลายไปยาวเลย
อุ้ยรถใช่ไปตรงนู้นนะพี่แล้วเพื่อนผมก็ลงไปไอ้นี่ให้
ครับผม
ถลายกันมาเร็วมาเร็วเข้ามาเร็วไหม
เอารถขึ้น
ไม่เร็วเท่าไหร่พี่
ไม่เร็วเท่าไหร่อยู่ดีขี่มาแล้วเขาก็เซขวาอย่างนี้เลยเหรอ
ครับผม
อ๋อ
วูบเลย
ตอนแรกยังจอดคู่เขาอยู่ตรงนู้นครับตรงติดไฟแดงครับ
อ๋อแล้วเขาเขาเราออกไฟแดงมาพร้อมกัน
ใช่ครับ
ออกไฟแดงมาพร้อมกันแล้วเขาขับเร็วไหม
ไม่ครับพี่
แต่ไม่ไม่เร็วมากแต่ขี่ตามผม
ประมาณสี่สิบหกสิบวันพี่
เหรอ
ใช่
อ๋อเหรอแล้วเขาก็อยู่ดีๆก็
เหมือนเขาหลับในอะใช่ครับ
เซขวาไปเลยเหรอ
ครับผม
แล้วแล้วตอนนั้นเราลงไปดูเขาไหมเขามีสติอยู่ไหม
ลงอ่ะก็
มีอยู่ครับ
อ๋อยังมี
ตะปุก
ลงไปเขาก็หลับแล้วอ่ะพี่ผมพยายามตบไอ้นี่ให้เขาตื่นเขาว่าคิดจะ
สติอยู่ อ๋อแล้วเขาพูดอะไรไหมเขาพูดอะไรไหม
ไม่พูดเลยพี่
ไม่ครับเขาลงมาเขาน็อกอยู่ ปลุกยังไง
นางสาวปรางทิพย์ จินดามรกต นายนพดล ลมเย็น รายงาน